จอลื่นมาก ดีมากจริง <laughs> จอเฮิร์ตนะครับแม่งช่วย
Gonna get up, gonna get up, gonna get up again.
เอาจริงๆเนี่ยผมได้รางวัลจากการเชิญเพื่อนนะครับผมคือตอนที่เปิดเซิร์ฟช่วงแรกๆอ่ะช่วงที่แบบช่วงค่ายกาลีน่าย้ายมาค่ายสเปโตอ่ะใช่ครับผมผมได้รางวัลนะผมนี่ก็คือ ไอ ดี ผมนะเนี่ย ที พี เอ็กซ์ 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 เนี่ยนะครับผมนะอันนี้เขาเซ็นเซอร์ไว้นะครับผมซึ่งตอนนั้นผมก็ได้นะครับผมแล้วคือคนนี้เนี่ยผมได้รางวัลจอใช่ไหมเออจนตอนนี้เนี่ยรางวัลอื่นเขาก็ได้กันทุกคนแล้วนะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่ได้นะครับ
กล่องใหญ่มากเลยนะ คือเนี่ยสังเกตที่นะผมยืนให้เนี่ย เนี่ยสังเกตคีย์บอร์ดผมกับกล่องนะครับ คือมันโอ้โหมันใหญ่มากเลยนะครับนะ แกะห่อพลาสติกแล้วเราก็จะเสียบไฟให้เพื่อนๆดูกันเลยดีกว่านะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมผมเสียบสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือผมตะลึงในความสวยงามของมันมากเลยนะเห็นไหม
คือกล่องหูฟัง HyperX นะคะ มันก็จะมีน่าจะเป็นประกันหรือเปล่า นี่ข้างใน ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ
แต่ผมยังไม่ได้เลย เอาเฮ้ย มาได้ไงครับเนี่ย โอ้โหอยู่ๆก็ได้ โอ้โหสุดยอดเลยฮะเนี่ยเอาให้ดูเนี่ยจากบริษัทเซเปโต้ด้วยนะครับ โอ้โห ต้องขอบคุณมากๆเลยนะ ในที่สุดก็ได้แล้วนะครับผมขอบคุณมากนะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย เราจะมาแกะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็จะมาดูพร้อมๆกันเลยนะ โอเคไหมโอเคนะ อย่าลืมกดกดไลค์ด้วยนะ กดกดไลค์ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันเลยดีกว่า มา เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะครับผมนะไหนๆก็ขนาดนี้แล้วแต่ก่อนอื่นกูจะแกะไงวะเนี่ยคัตเตอร์ก็ไม่มี ใช้มือฉีกเลยฉีก แต่ก่อนอื่นผมต้องเอาที่อยู่ของผมออกก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยของผมด้วยเนาะเออ เรียบร้อย เรียบร้อยเย้ ดูนี่สิ เป็นไงล่ะไงล่ะไหนเจ๊ที่รอมานานนะ ฉีก ฉีก ฉีกเว้ยฉีกเว้ย โอ้ของคือแบบจอใหญ่มาก คือรู้สึกว่าจะเป็นจอสามสิบสองนิ้วนะครับผม นี่ครับผม โอ้โหอย่างใหญ่ บอกเลยใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากๆ อันนี้ใหญ่จริงๆ นะครับ ก็เอาที่ท่านผู้ชมจะดูได้เนาะเออก็ประมาณนี้แหละ นี่ครับเป็นจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นะครับ สามสิบสอง นิ้วโคตรใหญ่ เป็นจอโค้งด้วย มาแกะดีกว่า มาแกะมาแกะกันดีกว่าเดี๋ยวก่อน อีผมตอนนี้ผมใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะฮะเออมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับเออถ่ายคนเดียวด้วย แป๊บนึงแป๊บนึงอื้อหือแกะยากชิบหาย เย้ มาแล้วเออฉันมาแล้วสักเท สักเทสุดยอดโคตรอลังการงานสร้างจริงๆ นะเออของดูของภายในเดี๋ยวจะหยิบให้ดูกันทีละชิ้นสองชิ้นเลยนะครับอันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือขาตั้งหรือเปล่าวะเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเรียกว่าฐานไหมเออน่าจะฐานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเออ อ่ะไปละหนึ่งชิ้นหยิบให้ดูทีละชิ้นเลยผมรีวิวไม่เก่งด้วยนะรีวิวของอะไรเงี้ยผมรีวิวไม่เป็นหรอกแต่ก็นะจะพยายามจะไปดูอันนี้ก็เป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> อันนี้คืออะไรวะไม่รู้เดี๋ยวแกะออกมาจะรู้เองนะครับ โอเคอ่ะอันนี้ก็กล่องวะ อันนี้กล่องอะไรวะ ฮะ ของแถมปะ <laughs> มีของแถมไหม <laughs> คือได้ฟรีขนาดนี้กูยังจะเอาอะไรอีกอันนี้คืออะไรครับเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะฮะดูกันนะมาดูกันข้างในมันมีอะไรวะ เออแปลกเว้ย มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าอ๋อเป็นสายไฟครับผมอ๋อสายไฟแยกกล่องแบบนี้เลยโอเค แล้วก็นี่อะไรเนี่ยตัวแปลงเหรอ อันนี้ไม่รู้นะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นะครับไม่รู้จะไม่พูด จะไม่พูดเยอะนะครับ เดี๋ยวพูดผิดเดี๋ยวโดนด่าอีกกูอันนี้เป็นสายน่าจะ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วล่ะนะครับเออใช่สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผม แน่ในกล่องก็มีแค่นี้แหละนะครับ มีแค่นี้ โอเค พอ อ๋อต่อไปก็น่าจะเป็นพระเอกของเรา <laughs> มาแล้ว มาแล้วจ้า โอ้โหจอใหญ่ยิ่งหายเดี๋ยวจอใหญ่มาก นี่ ของจริงครับของจริงมาเริ่มจากนี้เลยโอ้ ดูดิแม่โคตรใหญ่จอโค้งด้วยจอใหญ่มากสามสิบสองนิ้วแล้วมาดูโต๊ะคอมผมนะมาดูคอมมาดูจอเก่านะเย็ดเค ต่างกันขนาดนี้ไม่รู้ว่าโต๊ะจะพอหรือเปล่าเนี่ยแล้วโต๊ะลกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ที่หลังแล้วกันนะเออทุกอย่างก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปประกอบอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะครับผมนะโอเคไป
โอเคครับผมตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะผมก็อย่างที่เราเห็นนะครับจอมันใหญ่มากคือแบบโต๊ะผมแทบวางไม่ได้เลยอะตอนแรกว่าจะนะทำสองจอเลยนะผมแต่ตอนนี้ทำไม่ได้คือแบบว่าพื้นที่บนโต๊ะมันไม่พอนะผมคือจอเก่าเนี่ยจะทำเป็นอีกจอหนึ่งนะผมคือแบบว่าเวลาตัดคลิปอะไรเงี้ย แบบว่ามันจะได้ตัดแบบสะดวกสะดวกนะผมก็อาจจะ stream อาจจะ stream ด้วยนะผมเพราะว่ามีอีกจอหนึ่งอีกจอหนึ่งไว้อ่านแชทไว้ทำอะไรก็ประมาณนั้นนะครับผมนะก็อย่างที่เห็นนะผมก็นี่เดี๋ยวเข้า พี บี ให้ดูเลยนะเนี่ยเดี๋ยวดู พี บี อ๋อ จอใหญ่ภาพแม่งคมชัดสัสๆนะครับอันนี้เรื่องจริง ภาพสวยมาก อ่ะจอเฮิร์ตจริงๆนะผมอันนี้เป็นจอเฮิร์ตหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตนะครับผมนี่ครับ ดูความละเอียดนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมนะสุดยอดมากนะครับผมอาจจะรีวิวไม่ดีสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นการรีวิวของครั้งแรกเลยนะครับผมอันนี้เพิ่งรีวิวของครั้งแรกเลยนะครับของฟรีต่างหาก <laughs> ขอบคุณมากๆนะผมขอบคุณ พี บี สเปโตด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเข้าไปเล่นดีกว่าเดี๋ยวลองเข้าไปดูแล้วกันนะผมลองเล่นดูมารู้สึกไม่ค่อยชินยังไงไม่รู้นะเพราะว่ามันจอมันใหญ่อะ <laughs> แล้วเพิ่งเพิ่งเคยเล่นจอใหญ่จอโค้ง เป็นครั้งแรกเลยนะผมนะคลิปนี้เราจะเล่นลูกซองนะผมนี่ลูกซองนะเออลูกซองหัวขาวแน่นอนหน้ากากผมเน้น damage นะผม item ก็ประมาณนี้หัวกระสุนอันนี้หัวกระสุนผมซื้อในคลังแสงนะผมในคลังแสงมันมีขายอยู่นะเป็นหัวกระสุน ไหนวะมันมีขายนี่ Bomb Mission Set เนี่ยถ้าอ่านไม่ผิดถ้าอ่านไม่ผิดนะผมเนี่ยมันอยู่ในกล่องนี้นะผมก็ซื้อมาคือหัวกระสุนมันก็ค่อนข้างที่จะโกงดีนะยิงแรงดีครับ โอเคมาฉายาก็ประมาณนี้นะครับผมโอเค สับสด เหมือนเดิมตาม step ตาลูกซองควงอยู่แล้วนะครับผมไปลุยมาไม่ค่อยชินเท่าไหร่อ่ะคือรู้สึกไม่ค่อยชินเลยว่ะ จริงๆรู้สึกไม่ค่อยชินเท่าไหร่คือจอมันใหญ่อะปกติผมเล่นจอจอเก่าน่าจะประมาณสิบเก้านิ้วนะครับ สิบเก้านิ้วยี่สิบนิ้วนะครับผมแต่ผมมาเก้านิ้วนะครับ ไป เอาระเบิดไป โอ้เกินเฮ้ยอย่าบังเพื่อนโอ้นายขวางเราทำไมวะ นายต้องให้เราเดินดิวะ จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะครับผมรู้ว่าท่านผู้ชมก็อยากให้ผมเล่นดีๆใช่ไหมเออ <laughs> ไม่ชินเลยวะ จริงๆมันมันใหญ่มากเลย มันใหญ่เหมือนผมเลยผมก็ใหญ่นะของผมอ่ะ เออ เออ เฮ้ยอย่าบังโอ้มุมมันมุมพี่นะเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเข้าผิดห้องเว้ย เข้าผิดห้องเว้ย โบโบโบ เอ้าตายแล้วเหรอ รอครับรอ <laughs> ปกติผมวิ่งเข้าไปใช่ไหมปกติผมจะดันเข้าบ้านแล้วแต่นี่แม่งไม่ถนัดเนี่ยผมอยู่ข้างนอกดีกว่า โอ้โหยังไม่โดนเป็นไงเป็นไง เป็นไงเฮ้ยมันเล่นมันเล่นลำบากอย่างเงี้ยเพิ่งเพิ่งยังไงแบบ เพิ่งเล่นอ่ะเออมันเพิ่งเล่นแต่คือความลื่นไหลของภาพสุดยอดมากจริงคือจอใหญ่มากแล้วมันแบบโอ้โหแม่งเล่นสะใจจริงๆแต่ขอเวลาทำตัวให้ชินก่อนนะ เฮ้ยแต่มันไม่ตายเอ้าชิบหายกด F มั่วเลยเนี่ย เออโอ้ยมาแล้วเว้ยโดนโป่งเว้ยไม่ค่อยจะชินเลยอะครับเพื่อนๆจริง สุดยอดจอลื่นมาก ดีมากจริง <laughs> จอเฮิร์ตนะครับแม่งช่วยให้ลื่นขึ้น อ๋อเป็นไง อ๋อมันเป็นเพราะพลังของจอนะฮะผมได้พลังจาก GM มาแล้วนะตอนนี้ ล่วง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตายแล้ว เห็น ไม่สนหมดสนหมด โอ้ระเบิดระเบิดระเบิดดีว่ะดี เลือดเหลือสิบ โอ้โหหน้ากากเด้งโอ้โห เอาระเบิดไปดิครับ เรียบร้อยหนึ่งนัดนอน หนึ่งนัดนอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปาทำไมครับระเบิดปาทำอ้าวอ้าวอ้าว อาศัยตอนฉันกำลังโดดอย่างนั้นเหรอ เมื่อกี้ฉันกระโดดหลบนายน่ะ นายอาศัยฉันตอนนั้นยังนั่นเหรอโอ้โห เกือบตายแล้วโกเกือบตายด้วยโป่งอ่ะเออหมายถึงเกือบตายด้วยโป่งเพื่อนเพื่อนออกมาจากบ้านหน่อยเร็วเพื่อนออกจากบ้านหน่อยนิดนึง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 สู้หน่อยสู้หน่อย โอ้นายอย่าปล่อยให้ ทีมฝั่งเขาคุมบ้านเราเลย เสียวโป่งที่สุดเลยตอนนี้ อืม โอ้โห เห็นโป่งวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงเฮ้ย ล่วงหนึ่งนัดนอน นั่นแน่ นั่นแน่ มาเด้มาเด้โผล่มาเด้อ้าว เฮ้ยเฮ้ยระเบิดใครอ๋อระเบิดเพื่อน Double kill แบบมันเลื่อนมากครับมันแบบรู้สึก แบบพลิ้วไหวนะฮะ <laughs> พูดอะไรกูเนี่ยอะไรคือพลิ้วไหว มันรู้สึกลื่นจนแบบว่าเออ มันดูแบบเล่นง่ายขึ้นนะครับอันนี้เรื่องจริงเลยอย่างแรกเลยคือเล่นง่ายขึ้นเล่นง่ายขึ้นจริงนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ภาพคมชัดนะครับอันนี้คมชัดจริงครับมันชัดมากนะครับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดิอย่าดิอย่าหล่อยได้ปะ หน้ากากเด้งอ่ะ เฮ้ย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 มันปาโป่งมาโอ้โหใจเย็นใจเย็น มาดิหนุ่ม มาดิหนุ่มเออไงล่ะโดนโม่ไป อันนี้เรื่องจริงเลยนะอันนี้คือ ที่เล่นได้ขนาดนี้นี่คือจอเลยเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยตอนนี้จริงๆเรื่องจริงเลยจอแม่งส่วนหนึ่งเลย โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะสนหมดแล้วก็สนหมดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวขออาร์คเลยแล้วกันมา มา มาเพื่อนมา มาเพื่อนมา โอ้โหป่อง ไม่ทันได้เล่นเลยอาร์คเอาละครับเหลือห้าตัวสุดท้าย ยังไงวะเนี่ย ฮะ เฮ้ยโอ้โหแฟดโอ้โหลูกซองโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยครับจังหวะนี้ยังไงเฮ้ยเหลืออีกสองตัวเพื่อน เรียบร้อยแพ้ไปนะครับผมโอ้โห ยิงไปห้าสิบกับตัวครับเพื่อนๆก็ดูเอาว่าพลังของ จอ Samsung Gaming Monitor นะครับไม่ได้จ่าย <laughs> แต่กูอยากรีวิว <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะเขาไม่ได้จ่ายนะครับผมหวังว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะชอบกันนะหวังว่าดูแล้วจะสนุกสนานนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับผม
ส่วนจอเก่านะครับผมก็นะก็จะมาทำเป็นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมถ้าเกิดว่าเอาโล่ YouTube เนี่ยมา วี เอส กับจอนะครับผมมาดูกันดีครับว่ามันจะลอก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 ไปนะครับไปเจอกันไปในคลิปหน้าครับ